มาระนองทีไรต้องมาพักที่นี่ Mrs.Swan Hotel ที่พักสุดชิลริมทะเลระนอง ขับรถจากตัวเมืองระนองแค่ 15 นาที แถมอยู่ใกล้ท่าเรือประภาคารในทริปดำน้ำทะเลพม่า กับที่พักน่ารักอบอุ่นท่ามกลางธรรมชาติริมทะเล มองเห็นวิวภูเขาและทะเลพม่าได้อีกด้วย แถมที่นี่เป็น pet friendly พาน้องหมาน้องแมวมาพักได้ เขาแบ่งโซนพิเศษให้สำหรับสัตว์เลี้ยงแยกจากห้องพักปกติ มีสนามหญ้ากว้างๆ ให้น้องๆ ได้วิ่งเล่นออกกำลังกาย หรือจะมานอนอาบแดดนอนเล่นเพลินๆ ท่ามกลางบรรยากาศดีๆ ห้องพักมีให้เลือกหลายแบบ ใครต้องการความเป็นส่วนตัวก็มีวิลล่าไพรเวทพร้อมอ่างอาบน้ำ ห้องกว้างขวางสะอาด เตียงนุ่มนอนสบาย สิ่งอำนวยความสะดวกพื้นฐานครบครันพร้อมมินิบาร์ และที่พิเศษไปกว่านั้นมีของใช้เล่นน้ำอาบแดด เก้าอี้ผ้าใบและร่มให้อีกด้วย ยังมีสระว่ายน้ำส่วนกลางอีกหนึ่งจุดเช็คอินถ่ายรูปสวยๆ และยังเป็นจุดชมวิวพระอาทิตย์ตกสุดโรแมนติก มีคาเฟ่น่ารักสไตล์มินิมอลที่มีเครื่องดื่มครบจบ มีเบเกอรี่ขนมหวานไอศกรีม รวมถึงสมูทตี้และค็อกเทล เป็นอีกหนึ่งที่พักแนะนำที่นี่ Mrs.Swan Hotel ระนอง